รู้ตามแบบปุถุชนธรรมดารู้ผ่านอายตนะห้าอายตนะห้าอายตนะทั้งห้า แบบสบายๆ แปดเก้า เจ็ดแปดพันล้านคน ก็รู้แบบนี้ทั้งนั้นแหละ แต่นั้นมันก็สร้างอารมณ์ ทำให้อารมณ์ขุ่นมัว ทำให้ ความรู้สึก อารมณ์ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนวืดขึ้นวืดลง ไม่นิ่งไม่นิ่ง ถ้ารู้แบบผ่านอายตนะอายตนะ โอ้ พูดไม่ค่อยทัน อาย อายตนะ ทั้งห้า อายตนะ หูตาจมูกลิ้นกายสัมผัสกันแล้วก็ง่ายดีโอ้ รู้แบบได้ยินได้เห็นได้ดมได้กิน ได้รูปคำสนลุนสนเว้าจบ ทั่วๆไปจะเป็นอย่างนี้ครับเจ็ดแปดพันล้านคน เสร็จแล้วก็ส่งผลให้เกิดว่าชอบกับไม่ชอบ ไม่ชอบก็คือโอ้ยเป็นเหลือเป็นแค้น อารมณ์บ่จอย ถ้าชอบก็โอ้ดีไงชอบก็ดีหลงดีต่อไปไง ไม่ชอบก็ไม่ดี โมโหฉุนเฉียวทุบนั่นตีนี่เดินวนเวียนเหมือนเสือติดจับ ประมาณนั้นนะครับ นะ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  พอได้นะครับ ทีนี้ รู้แบบพุทธะ รู้แจ้งรู้จริงรู้มากรู้หมดมันต้องรู้โดยจิตที่บริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับจึงจะใช่จบนะครับ จิตต้องบริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นจึงจะใช่ ใช่ไหม ถ้าหากว่าเจอลุงหงอกขยายความแล้ว ท่านที่อยู่หน้าจอสดับแล้ว เป็นเช่นไร